สวัสดีครับ เราชมพระประกวดหมายเลขที่147ครับ นะครับพระนี่เป็นสุโขทัยกำแพงเพชรนะครับใบหน้าเสี้ยมนะครับเกศทะลุแบบผ้าซุ้มซุ้มในหักมุมชัดเจนอกผายผอม แล้วมีร่องสังคติอยู่ตรงกลางนะครับบริเวณนี้แข้งสันชัดเจนตรงนี้สอบตรงตรงนี้ ตรงไปเชิดและเฉียงลงนะครับนี่คือกรอบกระจกตัดลงมาลึกบริเวณนี้นะครับ เห็นไหมอยู่ในตำแหน่งเดียวกันนะครับโดยที่องค์พระนะครับเนื้อขาวน้ำนมสวยนะครับแต่ว่าด้านหลังเป็นลักษณะ นะครับมีทั้งรูพุนไปเข็มเป็นลักษณะเพียงหินและผิวสังขยาอยู่ด้วยกันเลยนะครับ กรอบนะครับ ไม่มีการตัดคมนะครับ แล้วก็ผิวเนี่ยขาวมีความชัดเจนลักษณะพระเป็นพระเก่าเก็บไม่ค่อยได้ใช้นะครับ เนื้อเนี่ยครับจะนุ่มเหมือนเนื้อเทียนชัยถ้าผิวจะเป็นขนมเข่งแล้วนะครับ เวลาดูนะครับเนี่ยเวลาดูภายนอกตาดูแห้งๆนะครับแต่ ซูมเราเห็นแบบนี้นี่ก็คือผลึกนะครับและมวลสารเนี่ยครับเป็นกระจายอยู่เต็มองค์นะกระจายอยู่เต็มองค์นะครับบทเล็กเห็นไหมครับบริเวณนี้ผายผอมมีผลึกนี่เป็นร่องสังคติ นะครับลงมาหินดินหยกเขียวในมวลสารครบนะครับเนื้อเนี่ยเป็นเนื้อ นะครับ แบบเนื้อเทียนชัยเลยนะครับ ลงมาตรงเพราะเนี่ยเวลาดูนะครับพิจารณาหลายแบบตาเปล่าก็ได้นะครับแล้วดูกล้องกำลังสูงก็ช่วยได้ที่สำคัญก็คือส่วนหนึ่งนี่มีลักษณะของพิมพ์ที่เข้ามาช่วยด้วยนะครับเนี่ยหินดินหยกเขียวแล้วก็นะครับมวลสารเนี่ยผงวิเศษทั้ง5เนี่ยกระจายอยู่เต็มองค์นะครับถือว่าเป็นพระที่มีเนื้อและมีความสวยงามอีกองค์หนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือนะครับตัวของ พระนะครับ เราเห็นลักษณะรอยแตกที่เป็นธรรมชาติแต่ยังไม่ถึงการแตกลายสังคโลกนี่ก็เป็นอีกธรรมชาติหนึ่งซุ้มก็มีการหดม้วนเล็กน้อยด้วยนะครับอย่าลืมหมดนะครับสวัสดีครับ